สวัสดีครับผมเป้รถสวยนะครับเต็นท์เป้รถสวยขายรถกระบะนะครับราคาแสนกว่าบาทถึงสองแสนต้นๆนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนวันนี้ผมมีรถสองคันนะครับมาแนะนำเดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันก่อนเลยครับ คันนี้สวยปิ๊งเลยครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max โฉมไฟข้าวหลามตัดแล้วนะครับเป็นไฟแหลมนะเขาเรียกกันลองเคาะดูก่อน รถบางไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมหาแม็กมาใส่ให้นะไม่ต้องห่วง ด้านหลังเป็นไง ดูพื้นกระบะหน่อยครับ กระบะมีรอยบรรทุกหนักหรือเปล่า ไม่มีนะครับรถสวยเลย หมุดหมดอยู่ครบนะครับ ลองดูเลย ใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้นะครับหมุดอยู่ครบ ดูต่อครับ ดูรอบคันเลยลองเคาะดูครับ รถได้บาง อ่าดู ตรงกระจังหน้าสวยเห็นไหมครับ อ่าเราไปดูขอบหลังคากันครับ ดูประจำตรงนี้นี่ตรงนี้นะที่จะให้ดูนะครับ ต้องไม่ผุนะ อ่าดูมุมกว้างเคาะดูหน่อย เห็นไหมครับรถบางนะไม่มีคว่ำ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะครับภายในเป็นไง สวยปิ๊งเลยนะครับภายในคันนี้ ไม่มีแตกหักนะครับ เบาะเป็นไงเบาะสวยนะเบาะผ้าไม่มีขาดคอนโซลกลางครับ รถสวยมากเลยคันนี้ เป็นไงเบาะ หลังคา สวยมียันเล็กน้อยนะครับอ่าดูข้างหลังด้วย ข้างหลังสะอาดมากเลยนะครับคันนี้ โอเคเลย อ่ามีใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับสงสัยเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาคันนี้ ไม่มีมั่วซั่วนะครับ ติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยนะครับเห็นไหมตรงไม้น่ะ สวยครับคันนี้ แผงประตูเป็นไง สวยปิ๊งอ่ามาดูรอยอาร์คกันหน่อยนะครับฝั่งคนนั่งโอ้งัดยากหน่อยนะครับ เห็นไหมรอยอาร์คอยู่ครบนะครับไม่ต้องห่วง สวยงาม อ่ามาดูรอยอาร์คฝั่งคนขับกันบ้างนะครับมาถึงก็ดึงก่อนเลยครับเออ เป็นไงรอยอาร์คคือตัวเม็ดเม็ดตัวนี้นะครับ ถ้ารถชนเขาจะโป๊ทับไปเลยนะจะมองไม่เห็นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ สวย อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับมาถึงก็ดูเพจก่อนเลยคานหน้าแล้วก็เพจนะครับ เพจสีดำสวย ดูยาวไปเลยครับ รถสวยมากคันนี้อ่าเห็นไหมครับคานข้าง มองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ปึ๊บลากไปเลยครับอือหือแสง โอเคนะแบตเบิดใช้ได้นะครับรถสวยเลยดูข้างบน รอยกลมต่างๆเห็นไหมครับรอยอาร์ค สติ๊กเกอร์ รถสวยนะครับ อ่าเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ common rail แล้วนะ รถสวยไม่ต้องห่วงครับเครื่องดีแน่นอนประหยัดน้ำมันด้วย อ่าสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้า Common Rail นะครับคันนี้เป็นโฉมตาแหลมแล้วนะครับ หรือเขาเรียกกันไฟข้าวหลามตัดนะครับไม่ใช่ตัวแรกนะผมขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับแต่ผมขายสดนะครับใครสนใจโทรมาได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับเต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันครับคันนี้สวยปิ๊งเลยนะครับ คันนี้เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะใช้อะหลงอะไหล่ของ D-Max ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเคาะดูก่อน รถได้บางนะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะครับตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้นะ ดูข้างหลังเป็นไง สวย ดูพื้นกระบะครับ เห็นไหมไม่มีบรรทุกหนักนะครับ ไม่มีร่องรอยขนเหล็กนะ อ่าดูครับหมุดเหมิดอยู่ครบดูข้างล่างไล่มาเลยครับ เห็นไหมขึ้นมา สวยมาก อ่าดูรอบคันต่อครับ เคาะดู เห็นไหมครับรถสวย จงกระจังหน้าเป็นไง เดี๋ยวมาดูหลังคาบ้างครับขอบหลังคา ไงมีสนอยสนงสนิมไหมไม่มีนะครับ ดูมุมกว้างเคาะดูครับ รถได้บางนะ ดูรอยอาร์คนะครับเป็นไงบ้าง อยู่ครบนะไม่ต้องห่วงจุดพวกนี้ผมดูมาหมดแล้วครับแต่เพื่อความแน่ใจ ดูรอยอาร์คฝั่งคนขับบ้างนะครับ เนี้ยดูนะครับ เห็นไหมรอยอาร์คคือเม็ดๆพวกนี้นะครับ สวยอยู่ครบครับรถไม่มีโดนหนักแน่นอน มาดูภายในคันนี้กันนะครับ สีครีมนะครับสะอาดเลย เห็นไหม มียงวิทยุมีนะครับ เบาะ ไม่มีขาด หลังคาโอเค เห็นไหมครับภายในดูสะอาดนะครับ ดูข้างหลังบ้าง เห็นไหม เบาะหนังเดิมเลยนะครับ เบาะแคป สวย แผงประตู โอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันหน่อยนะครับดูห้องเครื่องว่าโอเคไหม ดูก่อนเลยครับเพจเหมือนเดิม เหมือน D-Max เลยครับ เห็นไหม รถคันนี้มันใช้อะไหล่ D-Max ทั้งหมดนะครับผมบอกเลยไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับ สำหรับคนที่ชอบใช้ได้เลยคันนี้สวยครับเห็นไหม ห้องเครื่องสวยนะครับ คันข้างเป็นไง โอเค เครื่องยนต์ เป็นเครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะครับ เครื่องตัวเดียวกับ ดีแม็ก เลยครับ อะไหล่ทุกชิ้นใช้ ดีแม็ก หมดเลยคันนี้ เชฟตัวนี้ คนที่เล่นจะรู้ดีนะครับ เห็นไหมครับ รอยองรอยอาร์คอยู่ครบ รถสวยปิ๊งเลย สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ เป็นเชฟโรเลตนะครับโคโลราโด เครื่อง สองจุดห้า Common Rail แล้วนะครับ รถคันนี้นะ เชฟคันนี้ใช้อะไหล่ของ ดีแม็ก ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่เลยนะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานด้วยนะครับ แซด เจ็ดสิบเอ็ด คันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ภายในสวยแบบนี้เลย ข้างนอกก็สวยนะครับ สีสวยมากเลยคันนี้สำหรับใครสนใจนะครับ โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับ เต็นท์เป้รถสวยตั้งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ อยู่แถวเครือสหพัฒน์นะ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ